นี่นะคะ วันนี้ก็มาเก็บรายละเอียดพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ที่เห็นด้านหน้านะคะ มันก็จะมีเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ไก่ เปลือกไข่ไก่แล้วก็จะเห็นเป็นใบไม้ ใบไม้ก็คือใบไม้ที่กวาดกวาดมา และก็ด้านในเดี๋ยว หยุดกล้องแป๊บ ด้านล่างก็จะเป็นนี่นะคะ ต้นกล้วย ต้นกล้วยที่เราเก็บลูกแล้วนะคะ เราก็จะสับเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ นี่ฝั่งนี้เห็นชัด ที่ต้องมีต้นกล้วยนะคะ เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินเหนียวนะคะ นี่มันเป็นดินเหนียวแบบนี้เลย นี่ค่ะ ต้นไม้ก็กว่าจะปลูกแต่ละต้นก็ทำลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือขุด แต่ที่ผ่านมาก็ขุดไม่เยอะ ขุดสักประมาณสามคืบหรือว่าประมาณศอกหนึ่งไม่เกิน เพราะว่ามันขุดยากมากค่ะ ขอโทษครับ มีแมวมาเล่นด้วย มันขุดยากมากก็เลยขุดนิดนึงนี่ให้ดูใกล้ๆนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็คือถั่วพูนะคะ เป็นค้างถั่วพูอันนี้ก็คือถั่วพู ขุดแล้วก็ใส่ส่วนผสมก็จะประมาณนี้แต่เมื่อก่อนไม่มีเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ก็คือเพิ่งได้มารอบหลังๆนี่นะคะ ได้มาจากร้านที่เขาทำขนมเสร็จแล้วก็ไปขอเปลือกไข่เข้ามา และก็เมื่อก่อนขุดแบบนี้ขุดเสร็จแล้วก็จะสับต้นกล้วยใส่ แล้วก็หาดินก็คือเหมือนดินถุงที่ซื้อมาจากร้านขายดินนะคะ เราก็เอามาผสม เอามาผสมเสร็จเราก็ปลูกไปก็คือพื้นที่ไม่เยอะ กะว่าถ้าเราปลูกถั่วพูรากของถั่วพูก็สามารถหาอาหารแถวนั้นได้นะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะอุ้ยแมวมาชมด้วย แบงค์ขับ พื้นที่ตรงนี้ก็อยากจะปลูกเป็นผักใบนะคะ ก็จะจัดสรรเป็นผักใบ เพราะว่าผักใบมันปกติตอนนี้ก็ปลูกพริก ปลูกพริกเวลามันบ้าใบก็เสียดายนะคะ ใบมันจะใหญ่ๆ เดี๋ยวให้ดูต้นใกล้ๆนะคะ นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้รอบที่แล้วก็ใบมันนี่นะคะ ใบมันเท่าฝ่ามือเลยค่ะ ก็เก็บยอดไปทำอาหารนะคะ เก็บยอดไปต้มกะทิ ก็อร่อยอยู่นะคะ ที่ปลูกเป็นผักใบก็จะมีอันนี้คือโหระพานะคะ โหระพาเราสามารถกินยอดได้ค่ะ ซันมาๆ มือใหม่หัดปลูกผักนะคะ ตอนนี้ก็เลยจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็จัดสรรปันส่วนใหม่ว่าเราอยากได้ผักอะไรมาปลูกบ้าง ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ มือใหม่หัดปลูกผักนะคะ อยากปลูกผักอะไรก็ปลูกแล้วก็ เริ่มหาวิธีคิดดัดแปลงไปเรื่อยๆนะคะ จากเมื่อก่อนที่ปลูกพริกไม่เป็นปลูกผักบุ้งไม่เป็นตอนนี้ก็เริ่มจะปลูกได้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาปรับปรุงดินนะคะ คลิปนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะทยอยปรับปรุงดินค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ กด ซับสไครบ์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ